ซุปเปอร์เซนไตตัวไหนไร้ประโยชน์ เปิดตัวโคตรกากไม่รู้มาทำไม โชโง่ไม่พอแพ้แบบเสียหมาอีก มันจะมีเซนไตตัวไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปนี้ได้เลยล่ะครับ โปรดอ่านคำเตือนและใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พวกเรานะครับผม For of Fun
โมไปเรื่อย
ไป เรื่อยไป
เย่
โอ้โหย
อะไร
เสียงเป็นอะไรเสียงเป็นอะไร
วอร์มไง
เอาวอร์มนะเป็นการวอร์มเสียง
ครับใช่ แน่นอน
และวันนี้เนี่ยเรากลับมากับเรื่องเซนไตอีกแล้วเขาบอกเซนไตช่วงนี้เนี่ยขายไม่ค่อยดีเลยแล้วเราทำไมเราต้องทำตลอดเลย
ครับผม มีแบบพอดแคสต์เซนไตไปแล้วเราเอาคอนเทนต์เซนไตบ้าง
เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับเซนไตและวันนี้เกี่ยวกับเซนไตเลยเป็นเซนไตที่ไร้ประโยชน์มาเพื่ออะไร
ครับ ยังไงฮะ ใช่ฮะ
มาถึงก็แพ้บ้างตายบ้างอะไรแบบนี้กันไป
เออ ใช่ แน่นอน
เดี๋ยวเรามาไล่เรียงตั้งแต่ยุคแรกเริ่มจนถึงยุคปัจจุบันดีกว่าว่าตัวไหนบ้างที่มันไร้ประโยชน์
ครับผม
เริ่มต้นด้วย X1 Mark อสุกะเรียว
ครับ โอ้โหครับผม
ตัวนี้เป็นยังไงคุณแจนะฮะ
ตัวนี้อ่ะรุ่นพี่ของมาร์คแมนในคุณมอส
แต่ว่าหน้าตาไม่เหมือนมาร์คแมนนะหน้าตามาร์คแมนเขาดูเท่นะ
จริง
ไอตัวนี้มันแปลกๆเลยแหละ
มีลูกตาด้วยอะไรก็ไม่รู้
ผมนึกว่าหลุดมาจาก Battle Fever J
ใช่ผมว่าน่าจะของเหลือ
ประวัติเขาเป็นยังไงบ้างคุณแจ๊นะ
ว่าเขาก็เป็นรุ่นพี่ของมาร์คแมนที่มีพลังออร่าในการแปลงร่างไม่สมบูรณ์อยู่ๆเขาก็โผล่มาแล้วก็มาต่อสู้กับพวกทิวฮะมาช่วยมาร์คแมนต่อสู้และเขาเนี่ยไปไม่รอดแล้ว ไม่รู้ว่าจะมีประโยชน์อะไรเขาก็เลยใช้พลังทั้งหมดเนี่ยไอ้ระเบิดตุ้มไปพร้อมกับสัตว์ประหลาด
ตายเลยเหรอ
ยังไม่ตายดิ
เอายังไม่ตายนะ
หัวแตกเฉยๆแต่เขาแปลงร่างไม่ได้ละ
เอา
นั่นแหละ
ไอ้หัวแตกนี่คือแปลงร่างไม่ได้ก็คือไม่มาช่วยเลย
ครับ จริง
คล้ายๆกับโมโรโมชิดันที่ขาเป๋และแปลงร่างไม่ได้
อาจจะเป็นอย่างนั้นนะ เห็นนะมันพันพวกหัวปุ๊บเสื่อมสมรรถภาพเลย
อ๋อ
อันนี้ก็เหมือนกัน
เจ็บยันไทยเรื่องโอเคแล้วไม่ไปช่วยไปสู้เลยนะ
ใช่ ไม่มีฮะ
ลาดบอสปีศาจโผล่มาไม่ไปช่วยสู้
ครับ ขับมอเตอร์ไซค์หนีไปแล้ว
ตัวต่อมาคือตัวของเดกะไบรีซ่าทีเกิล
โอ้โหครับ
ตัวนี้ผมบอกว่าเป็นรุ่นพี่ของเดกะเบรก
ใช่ฮะแน่นอน
เกือบจำชื่อไม่ได้ <laughs> ชื่อมันวนในหัวเยอะเหลือเกินยังไงครับตัวนี้คุณแจ๊ดประวัติเขาเป็นยังไง
ฮะ เขาก็เคยอยู่กับเดกาเบรกมาก่อนและเขาลงมาที่โลกเพื่อจะมาตามเอเลี่ยนไนเซอร์ตัวไฟและเขาก็จะมาสั่งสอนรุ่นน้องอย่างเดกาเบรกว่าเฮ้ยอย่าอ่อนหัดนะเฮ้ย มึงเห็นเนี่ยเอเลี่ยนไนเซอร์มามึงต้องไปสู้มึงอย่าไปห่วงสถานการณ์คนอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าที่ไหนได้เดกาไบรท์เนี่ยเขาอ่อนข้อเองว่ะเขาอ่อนหัดเองหรือเปล่าเพราะเขาเนี่ยโดนไฟรวก
ทำไมฮะ โอ้ใช่ ใช่
มันร้อน
แน่นอนนะ
มันร้อนแล้วเป็นยังไงต่อ
ก็คือว่าทำอะไรไม่ได้เลยไงต้องรอเดกาเบรกเนี่ยมาช่วย
โอ้โห
นี่ถ้าเกิดไม่ได้เดกาเบรกเนี่ยเดกาไบรท์เนี่ยตายหาไปแล้ว
ไม่รู้ว่าใครอ่อนหัดมากกว่ากันนะแต่ว่าเดกาไบรท์นี่คือใช้ไม่ได้
จริง ใช่ครับผม เออ
ก็คือเป็นอีกตัวหนึ่งที่โผล่มาและไร้ประโยชน์
ครับผม
ตัวต่อมาคือเดกะโกเมรี่
โอ้โห
ได้ข่าวว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวพิเศษเลยสีทองอร่ามมาเลย
แน่นอน เราต้องไปนี่เลย The Movie ของเดกาเรนเจอร์เลย ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนตัวเปิดเรื่องไง
อ่ะ
ว่าเป็นหญิงสาวที่หยุดเวลาได้
โอ้โห
และเขามีอดีตการว่าแต่ก่อนเนี่ยเขารับมือกับเอเลี่ยนไนเซอร์คุณน็อตเอเลี่ยนไนเซอร์ที่มีปืนยิงสองมืออย่างนี้
เขาเรียกปืนคู่คล้ายๆกับอาคาสาบัน
ใช่ ใช่
แล้วไงต่อ
แล้วเขากำลังจะแปลงร่างต่อสู้ไงยังแปลงร่างไม่เสร็จเลยสัตว์
ทำไมอ่ะ
กลับกลายเป็นร่างคนแล้ว
ทำไมอ่ะ
อ้าวมันโดนยิงไง
เอาโดนยิ
เออ
งก่อนจะแปลงร่างทำให้กลับกลายเป็นร่างคนเลยเท่ากับแม่งไม่ได้แปลงร่างเลยในมูวี่นั้น
ใช่ เออใช่ฮะ
คล้ายๆกับตัวนี้มายั่วอาคาสาบันอย่างเดียว
ใช่ครับผม
อ๋อเขายั่วใช่ไหม
เอามายั่วเย็ดนะ
เขาไม่ดาวยั่ว
ใช่
คล้ายๆกับเลียนายเข้ามา
อ่า
แต่งตัวยั่วนายก็เลยได้เลื่อนยศ
<laughs> อ่าเลย
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เออครับผม
นะครับต่อมาคือโกเซกิน
อ่าครับ
มาจิตในเรื่องโกเซเจอร์
โอ้โห อ๋อตัวนี้คุณหมอชอบเนี่ย
อันนี้เนี่ยโผล่มาในซีรีส์ของโกเซเจอร์เลยแล้วก็เฮ้ยทำไมหน้าตาคุ้นๆมากเลยอะ
ใช่ครับผม ทำไมคุณยังไงฮะ
ผมนึกว่ามาจากเดกาเรนเจอร์นะ
โอ้ทำไมฮะ
เดกากรีน
เออ ไอ้เหี้ยหน้าตาไม่เปลี่ยนเลยนะ
ดูผมรู้จักเซนนะ
เออใช่
เซนเดกากรีนเนี่ยอยู่ดีเขาก็สวมชุดเป็นโกเซกีนว่ะ
ครับผม โอ้โหครับ
แล้วก็โผล่มาเนี่ยอยู่ดีเขาก็ตกหน้าผานะ
เออยังไงฮะ
และเขาเนี่ยกลับมาอีกทีนะเขาตายว่ะ
เออ โอ้โห
ปีศาจไม่รู้ไปไหนนะเขาตายแล้วเขาเนี่ยยิ้มใส่โกเซบู
เออ ใช่ อ่าครับผม
แล้วตายเลยว่ะ
โอ้โหใช่
มันถือว่าเป็นความหลังที่ดูไม่ได้น่าจดจำเลย
เออแล้วมึงไปจำทำไมวะฮะ
มันแค่ตกหน้าผาไอสัตว์
ใช่
บางทีนะไอพวกเซนไตตกหน้าผาเนี่ยเป็นร่างคนธรรมดาตกหน้าผานะ
เออยังไงฮะ
ยังไม่ตายแต่นี่คือในร่างชุดฟอร์ม
จริงฮะ ใช่ครับผม
ตายอ่ะ
เออ
คุณแจ๊คเขาตายอ่ะ
มันไม่มีบทแล้วไงเขาให้กลับเป็นเดกาเรนเจอร์ดีกว่า
เป็นนักแสดงรับเชิญ
เออครับผม
วันนี้เนี่ยเล่นเสียหายมากนักแสดงคนนี้
จริงฮะใช่ฮะ
นะครับก็ถือว่ามันไร้ประโยชน์
มาแบบนี้ใช้ไม่ได้
เข็ดฟันไหมพอเราพูดแบบนี้
ผมไม่เข็ดฟันนะ
อ๋อไม่เข็ดฟันนะ
ขนาดเจ้าตัวผมคิดว่ายังจำไม่ได้
เอาตัวต่อมาคือตัวของมิโดนินเจอร์รูน่าโคโคโนเอะ
ครับผม
ตัวนี้เนี่ยโผล่มาในภาคพิเศษของนินเจอร์
ใช่ครับ จริงฮะ
เป็นตัวอะไรคุณจ๊ะนะ
อันนี้ก็ตัวละครพิเศษที่ใน movie นั้นเนี่ยตอนแรกมันมีการประลองคุณมอสระหว่างนินเจอร์ทีมหญิงกับนินเจอร์ทีมชาย
ซึ่งนินเจอร์ทีมชายเนี่ยจะประกอบไปด้วยก็คือ 3-4 คนนะ
อ่า
แล้วก็ทีมหญิงมันมีแค่2
ใช่ฮะ
ก็เลยเอาไอ้ตัวนี้แหละมิโดนินเจอร์นี่แหละมารวมด้วย
อืม ใช่ครับซึ่งมิโดนินเจอร์เนี่ยตอนแรกมาก็มาต่อสู้กับสตาร์นินเจอร์เลยเพราะว่าเขาเนี่ยชื่นชอบสตาร์นินเจอร์มาก
ชื่นชอบอ่ะ
ใช่เขาชื่นชอบ
นินจาส้นตีอะไรถือกีตาร์ร้องเพลงนี่นินจาเหรอ
มันดู modern สุดแล้วมันดูไม่เหมือนกับคนอื่นไง
อ๋อ คนอื่นเขาใช้ดาบ
เออ อ่าใช่อันนี้ชีกีตาร์ แล้วมาสู้กันในมิโดรินเจอร์ในแพ้สตาร์เรนเจอร์ด้วย
เพราะสไตเจอร์มันเก่งไงมันเอากีตาร์มาฟาด
ครับผม ใช่แต่หลังๆเขาก็ช่วยต่อสู้นะช่วยต่อสู้กับพวกปีศาจต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยเราก็ได้รู้ว่าที่จริงเนี่ยโคโคโนเอะลูน่าเนี่ยเขาโดนสิงร่างอยู่
อ๋อเขาโดนสิงร่างอยู่ก็เลยเป็นแบบนี้ก็เลยแปลงร่างเป็นมิโดรินเจอร์ได้
ใช่จริงๆแล้วพลังมิโดรินเจอร์เนี่ยมันเป็นของปีศาจแมวไงคุณมอส
อ๋อปีศาจแมว
นะไอปีศาจหน้าแมวอะหน้าหนังแมว
โอ้โห เดี๋ยวเราย้อนกลับไปหน่อย
แต่ยังไงฮะ
ทำไมไม่เอาตัวนี้เนี่ยมาไว้แถบโกเซวะ
ผมเพิ่งนึกออก
โอเค
นึกถึงน้องเอิร์ธ
อ่ะต่อไปก็คือตัวของกรีนฮิปโปโปเตมัส
ยังไงฮะ
อาซึชิไดเมียวจิ
โอ้โหครับผม
ตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงคุณแจ๊นะฮะ
ตัวนี้เนี่ยเราก็อยู่ในภาคของ movie ในภาค movie นี้เนี่ยมันก็จะมีแบบโกบัสเตอร์จักรวาลหลักของเราใช่ไหม
ต้องย้ำเลยว่าเป็นคนละจักรวาลหลัก
แล้วมันก็มีโกบัสเตอร์อีกจักรวาลหนึ่งไอ้กรีนฮิปโปโปเตมัสเนี่ยมันอยู่ในโกบัสเตอร์อีกจักรวาลหนึ่งซึ่งเป็นจักรวาลที่โกบัสเตอร์กากมาก
ก็คือแบบแพ้ปีศาจตลอดแพ้ถึงขั้นกรีนฮิปโปโปเตมัสเนี่ยแปลงร่างแป๊บเดียวนะ
ใช่ ยังไงฮะ
ตัดกลับมาเนี่ยตายเลย
ใช่นอนพังงาบพังงาบเลยเพื่อนต้องถามว่าเอ้ยมึงเป็นอะไรเนี่ยเอ้ยมึงเป็นอย่างนี้
แล้วเขาบอกว่าอะไรอ่ะ
เขาบอกว่ากูไม่อยากอยู่แล้วไอ้สัตว์
เขาบอกพ่อแม่ไม่รักฉัน
แล้วก็ให้เกาะไปด้วย
แล้วสีเขียวกันเลยนะ
ครับผม
เดี๋ยวนี้สีเขียวแม่งตายเยอะมากเลยและตัวนี้ก็คือหนึ่งในนั้น
ใช่ฮะ ใช่ผม
ที่โผล่มาเนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้น
ใช่จริง
ตัดสลับภาพมาทีตายแล้วไปลงนอนพะงาบพะงาบเป็นผักอยู่
จริงอะ เรายังไม่รู้เลยว่าเขาทำเหี้ยอะไรบ้าง
ก็ถือว่าตกใจมากสำหรับตัวของกรีนฮิปโปโปเตมัสนั่นเอง
นะฮะ ใช่ โอ้ครับไร้ประโยชน์จริง
ไร้ประโยชน์มากอ่ะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับเซนไตที่ไร้ประโยชน์ที่คุณแจ๊ดจัดมาซึ่งมันอาจจะมีเยอะกว่านี้
ครับผม ครับผม จริงฮะ
ต้องเข้าใจว่าเซนไตนี่มันมีหลายขบวนการมากมันมีมากกว่า40ขบวนการ
จริง ครับผม
และแต่ขบวนการเนี่ยเอาจริงแล้วมีตัวไร้ประโยชน์เยอะ
คนอื่นก็บอกว่าพี่ตัวนู้นตัวนี้ก็ดูไร้ประโยชน์ทำไมไม่เอามาบ้างกูอยากเอามาแค่นี้ทำไม
มันก็มีเยอะอย่างรุ่นบรรพบุรุษอย่างเงี้ยที่โผล่มาก็ตายก็มี
จริง ใช่ ใช่ครับผม
อย่างไอตัวแบบว่านินจาต่างๆนานาที่เป็นบรรพบุรุษก็ตายเยอะก็มีหรือบางขบวนการที่โผล่มาซ้ำๆซากเป็นตัวรองอย่างเจ็ตแมนเนี่ยเฮ้ยพี่สงสัยมากเจ็ตแมนน่ะไอที่เป็นขบวนการอื่นที่โผล่มาดาวโลกอ่ะแล้วที่มันมาโผล่มาตายอ่ะไม่นับเลยพี่ไม่ไร้ประโยชน์เหมือนกันเปล่า
ใช่ ใช่ครับ เออ ครับผม เออ ใช่ เออ เออครับ
แต่ว่าเขาเอาหุ่นยนต์มาให้
เออ เขายังมีประโยชน์อยู่
ยังมีประโยชน์อยู่แต่ว่าไอ้พวกนี้ที่เราริดมาเนี่ยคือแม่งก็ตายบ้าง
เออ
หัวแตกบ้าง
เออ
กลับหนีบ้าง
เออ
อะไรแบบนี้ซึ่งมันก็ไร้ประโยชน์
ใช่ จริงฮะ
ซะส่วนใหญ่
คือแบบว่าไม่มีก็ได้พวกนี้นะฮะแต่
ไม่จำเป็น
เออใช่ครับผม
นะครับมาเป็นตัวประกอบเอามาเรียกเสียงฮาเฉยๆ
ใช่ครับผมอย่างไอ้กินฮิปโปโปเตมัสเนี่ยเพื่อนคนอื่นยังมีประโยชน์นะเขายังสู้กับปีศาจสัตว์ประหลาดนะ
เอ้ย
แบ็คพูม่ายังบังคับหุ่นยนต์มาต่อสู้นะไอ้หานี่ยังไม่ทันสู้เลยตายเลยไอ้เหี้ย
ตายเลยเหรอพี่
ตายเลยฮะนี่แหละฮะ
อ้าวก็ตามนี้แล้วกันสำหรับคลิปเซนไตสุดไร้ประโยชน์มีเพื่ออะไร
ครับผม ใช่ฮะ
หลายคนพี่ส่งเงินมาได้ไหมคลิปแบบนี้ส่งเงินมาได้
เออ จริง
ถ้าเกิดว่าอยากจะขออะไรที่มันนอกเหนือจากซิลดับเอาคลิปแบบนี้ก็สามารถส่งเงินมาได้
ครับ ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็น Super Thanks หรือ TipMe ก็ส่งมาได้ขอเกี่ยวกับโม้ไปเรื่อยของเราอย่างนี้แหละ
ครับผม
สามารถขอมาได้นะครับใต้เม้นท์เลยหรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากสนับสนุนพวกเราอีกช่องทางหนึ่ง
ครับ มีอะไรฮะ
เสื้อเรา
โอ้โหไหนดูดิ
นะครับเสื้อเราอันนี้ตอนแรกๆเนี่ยผมกะว่าจะแปะแผ่นป้ายแล้ว
เออ
กลัวเขาไม่เห็นเนื้อผ้า
อ๋อโอเคฮะ
เนี่ยผมพยายามให้ทุกคนดูเนื้อผ้านะเนื้อผ้านี่นุ่มลึกมากๆ
โอเคยังไงฮะ เออ
บางคนเนี่ยเฮ้ยพี่สกรีนดีกว่าไหม
เออครับยังไงฮะ
เดี๋ยวสกรีนมันจะลอกง่าย
อ๋อใช่ใช่
ผมเอาสีนี่ยัดเข้ามาในเสื้อเลย
เออนี่เลย
ไปแปะแปะแปะเลยแบบนี้
เออเนี่ย อัดเข้าไปเลย
ลอกยาก
อ่าใช่ฮะ
หลายคนบอกพี่ไปซักทีหนึ่งสีลอกเฮ้ยมึงได้เครดิตกูหรือเปล่า
เฮ้ย ใช่
นี่ฮะหนังหมีนะ400 บาท
ครับผม
ส่งฟรีหนังแมว300
ใช่ครับผม
บาทส่งฟรี
อ่าครับ
ของแท้นี่ต้องมีโลโก้ 4OFUN
ใช่ครับผม
แต่ว่าถ้าเกิดโลโก้ 4OFUN ซีซั่น2นี่แปลว่าไม่ใช่อะไรเฮีย
เออครับ
รุ่นเก่าอะไรเฮียน่าจะเป็นของปลอม
ใช่ผม น่าจะเป็นเชิญเตะฟรีแล้ว
<laughs> ก็ตามนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากสมัครสมาชิก
โอเค อ่ะยังไงครับ
คุยกับเราทุกวันพุธหรือว่าจะเป็นโอกาสพิเศษ
อ่ะยังไงครับ
สามารถสมัครสมาชิกได้ที่ช่อง Movie Dog ไม่ได้ช่อง 4OFUN นะ
อ่ะช่องไหนฮะ
Movie Dog อาจจะปรากฏตอนท้ายคลิป
โอ้โหครับ ใช่ครับผม
นะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ฮะถ้าเกิดว่าใครยังดูถึงณตอนนี้อยู่นะ
อ่ะมีอะไรฮะมีอะไร
ให้กดคำว่า 4411 4411
อ๋อ4411อ๋อครับผมแหมต้องทวนให้เดี๋ยวจำไม่ได้ อันนี้เป็นตัวเลขละ
<laughs> ผมอยากให้ปั่นไม่เยอะๆแล้ว
อ๋อครับผม
ก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครรักเราบ้าง
ใช่
บางทีเนี่ยคุณมอสเนี่ยคุณแจ๊สเนี่ยพูดไปเรื่อยเลย
อืมครับ
บางทีคุณแจ๊สเนี่ยอาจจะพูดน่าเบื่อ
อ๋อครับเออใช่ ที่หลังในกูให้คุณน็อตพูดคนเดียวดีกว่า
ไปผมแซวเล่น
อ่า
ผมอยากให้คุณแจ๊สเนี่ยมีแบบเอ้ยเขาเรียกว่ามีวิธีการเอาตัวรอด
อ๋อครับผม
สมมติโดนจี้มาเนี่ยคือต้องเอาตัวรอด
อ่า
เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะเดี๋ยวนี้จี้ไม่ได้นะ
ครับ ใช่ผมไม่มีการเอาตัวรอดแล้ว มันจบแล้วยุคคุณแจ๊ด
เอาที่มันยังเพิ่งเริ่ม
อ๋อครับผม
หลังๆเนี่ยเขาเรียกว่าอายุมากขึ้นประสบการณ์ยิ่งมากขึ้นไม่ใช่ประสบการณ์แม่งถอยหลังอีก
ครับผม ผมว่าปัญญาอ่อนมากกว่าเดิม
ไม่ใช่อ่อนมากกว่าเดิมไม่เราวิชาการขึ้นเอาจริงคุณมอสพูดออกมาในวิชาการหมด
นะฮะ อ๋อครับ โอ้โหครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเซนไตอุลตร้าแมนไรเดอร์
อ่าครับ
เกือบจำไม่ได้อีกเรื่องนึง
โอเค เนี่ยเห็นไหมกูบอกแล้ว ในสมองมึงไม่คิดแล้วเรื่องเนี้ยมึงคิดเรื่องอื่น
อ้าวก็ตามนี้
อ่าใช่วันนี้ก็ไม่มีอะไรฝากละ
นะครับ ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
บายฮะ ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอเค
ถ้าเกิดซูมกล้องออกนี่หาย